น้องหยกรีบประคองน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นบนเวที
เดี๋ยวปล่อยให้เป็นทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะ ทั่วโลกทั่วประเทศ เมื่อนี้พี่น้อง บ่อยากพากเลย ลุยอีกแล้ว ลุยอีกแล้ว เสียดาย เสียดายหลาย ลืมซื้ออันเลขทะเบียนรถกันใช่ไหมพี่น้อง 60 ไหม โอ้ <laughs> ดวงข่อยคือเป็นทั้งที่ข่อยไปนำแต่เลขบอสโจกับเลขน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> โอ้ย อีกแล้วข่อยอกหักอีกแล้วงวดนี้ ป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งเลขเราเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งแหน่แต่เสียดายว่าพี่น้องแดงจึ่งครึ่งอยู่ รถป้ายแดงรถตู้แล้วแม่ ป๊าดเนาะ นี่ล่ะพอกันใช้แล้วคิดดีทำดีกับอีหล่า เราก็ได้แต่สิ่งดีๆตอบแทนเรามาพี่น้อง จังเช่นรถตู้จังซี่เนาะเห็นบ่ เราถ่ายคลิปถ่ายนี่เราก็ได้เงินได้ทองคำเด้นั่น เราบ่ได้น้อยๆเด้พี่น้อง เราถ่ายอีหล่าเบิ่ง นี่ล่ะคิดดีทำดีกับอีหล่ามีแต่สิ่งดีๆตอบแทนมานะครับ จังมื้อนี้เราก็ถืกหวยอีกแล้วเห็นบ่พี่น้องออกรถใหม่มาก็โชคเลย60เต็มๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีน้องผู้หนึ่งนะฮะน้องแดนเซอร์ผู้หนึ่งที่เฮาตามหา พ่อละพี่น้องเป็นไผพ่อแล้ว ที่ประคองน้องอุ๋งอิ๋ง ขึ้นไปข้างบนเนาะ ที่เขาเจ้ามีการทะเลาะกันนะฮะ ทะเลาะกันหน้าเวทีถือขวดถือ อีหยังล่ะย่านลึกขึ้นมาย่านถือน้องนะฮะ
ใช่เนาะไปเตยแล้วเพลงมันไง
เพลงสุดท้ายพอ เออ
มันหาวแห้งเพลงมันหาวแห้งค่ะพี่น้องหนึ่งกำมัดแล้ว
เออ
ง่วงมากพอดีก็เลยบอกว่าป้าขึ้นท้องฐานป้าก็เลยว่าเดี๋ยวเหตุการณ์จบแบบเหตุการณ์มันสงบเดี๋ยวเอื่อยแปลวหนูลงมาเลยว่าเนี่ยก็เลยพยุงน้องตามที่เห็น
อืมอืม เออ เออเออเออ
นี่ครับน้องผู้นี้ น้องหยกปิยพรนะครับ พ่อโตแล้วพี่น้อง นะฮะ เดี๋ยวเจ้าน้อยสิพาไปสัมภาษณ์เพิ่น นะครับ นี่ละน้องผู้นี้ล่ะ เรามีน้ำใจเราประสบการณ์หลายเพราะว่าน้องหยกนี่เคยอยู่กับหมอลำซิ่งนะฮะไปเล่นหมอลำซิ่งเดี๋ยวก็มีการทะเลาะกันห้วย หมอลำซิ่งเนาะมันเห่าเนาะ ว่าถ้าเห่าเนี่ยมันนำกันเลยได้เมาเหล้ามาจักหน่อยแม่นบ่พี่น้องมันเป็นจังซั่นน้องก็เลยมี ประสบการณ์ในตรงนี้ ก็ย่านเขาดึกขวดดึก สิ่งของขึ้นมาเทิงเวทีมาถืกน้องนะฮะถืกน้องผู้หญิงแล้ว มันสิเป็นเรื่องใหญ่น้องว่า ไว้บ่ว่าแต่เรื่องใหญ่แล้ว ขาดน้องยิ้มไปบ่ได้เลยล่ะ เกิดบาดเจ็บมาจั่งซี้เข้าโรงพยาบาลจั่งซี้มันบ่คุ้มนะฮะ มันสิเป็นเรื่องใหญ่น้องว่า ก็เลยต้องประคองน้องขึ้นไปหลบ บนเวทีก่อน เรื่องมันสงบจังสิเอาน้องลงมาว่าซั่นแกว่ามีน้ำใจ นี่ล่ะน้องหยกนี่คิดดีทำดี มีแต่สิ่งดีๆตอบแทนอีหล่าถ้าเบิ่งเอาโลดนี่ล่ะ แกมีจิตใจเอื้อเฟื้อคอยปกป้องอีหล่าเบิ่ง
เดี๋ยวก็ให้เป็นทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เบิ่งอันตรายมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะฮะ น้องผู้นี้ให้ว่าเรามีประสบการณ์แล้วย่านมันเป็นอันตรายเนาะนี่ล่ะอีหล่าเอ้ยได้ดีดอกโตเนาะนั่งยกเนาะชื่อว่านั่งยกหยกปิยพรนะฮะนี่ล่ะเอาเป็นตัวอย่างพี่น้องอยู่ในวงเดียวกัน ก็ต้องดูแลกันเบิ่งความปลอดภัยให้ซึ่งกันและกันบ่ว่าสิเป็นผู้ใดในวงนะฮะทุกคนเลยล่ะต้องเบิ่งเด้พี่น้องยามออกการแสดงยามมันค่ำมันคืนเนาะมันเอาแน่นอนบ่ได้แต่ละงานแต่ละหม่องแต่ละบอนอาจสิมีคนเมาคนทะเลาะเบาะแว้งกันจังซี่มันเกิดขึ้นได้ทุกขณะนะฮะเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เฮาอย่าประมาทนะฮะดีแล้วที่น้องยกผู้นี้ป้องกันบ่แม่นเกิดขึ้นแล้วบัวหายถึงล้อมคอกเลยพี่น้องป้องกันไว้ก่อนนะฮะก่อนที่มันจะสายเกินไปนะฮะดีแล้วงานต่อไปก็ให้เฮ็ดจั่งซี้ตลอดเด้ออีหล่าเด้อดูแลเบิ่งแยงอีหล่าน้อยของเฮาให้ได้รับความปลอดภัยนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
เจ้าโยนขวดขึ้นมาหนูก็เลยไปเอิ้นน้อง
เคยอยู่หมอลำซิ่งบ่
คะแนนค่ะ ในความที่แบบว่าเขามีประสบการณ์มาก่อนนะคะหนูก็ย้านเขาโยนขวดขึ้นมาถ้าถึงน้องมันก็สิเป็นผลกระทบต่อวง
FC เพิ่นฝากมาให้
ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องว่าคนรอบข้างของน้องเป็นจังไดพี่น้องเบิ่งแล้วผู้ใดเฮ็ดดีทำดีนำอีหล่าอยู่ข้างอยู่เคียงข้างอีหล่าสิได้ดีเบิดพี่น้องนี่เห็นบ่พ่อใหญ่การใช้คือกันเราก็ได้รับได้ดีไปจังน้องยกจังซี่เห็นบ่มื้อนี้ก็มีแฟนคลับแฟน FC พ่อๆแม่ๆเพิ่นฝากรางวัลน้ำใจมาให้เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะคักบ่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องมื้อนี้เขาก็อัปเดตมาอีกแล้วล่ะครับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกันไหมขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก2024เนาะอีหลาก็น้ำโด่งคือเก่าพี่น้องขาดเลยบัดนี้โอ้ยจดปลดเลยพุ่นน่ะ 24% คือ 27% ก็ป๊าดขาดจากดำดงห่างจากที่สองเนาะที่สองได้8นะฮะได้ 8% ของน้องอุ๋งอิ๋งบ่ 24% คือ 27% ล่ะผมเบิ่งอยู่ โอ้ยนำโด่งนะฮะน้องหญิงนี่แหละมหาชนตัวจริง คือน้องหญิงพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นฮักนะฮะฮักด้วยความจริงใจฮักอีหลีบ่ได้ฮักอีเล่น <laughs> นะฮะให้เงินก็ให้อีหลีบ่ให้รางวัลทิพย์บ่ให้แล้วขอคืนเด้ <laughs> ให้แล้วให้เลยให้ด้วยความจริงใจให้บ่มีแบบบ่มีข้อแม้นะพี่น้อง นี่ความจริงใจพ่อพ่อแม่แม่มีให้ต่ออีหลาเนาะอีหลาเป็นคนมีบุญบารมีมีวาสนานะฮะ เป็นคนมีวาสนา อีหลาน้อยนะฮะ นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องว่าคนรอบข้างของน้อง เป็นจังไดพี่น้องเบิ่งแล้ว ผู้ใดเฮ็ดดีทำดีนำอีหลาอยู่ข้างอยู่เคียงข้างอีหลาสิได้ดีเบิดพี่น้อง นี่เห็นบ่พ่อใหญ่การใช้คือกันเราก็ได้รับได้ดีไปจังน้องหยกจังซี่เห็นบ่มื้อนี้ก็มีแฟนคลับแฟน FC พ่อๆแม่ๆเพิ่นฝากรางวัลน้ำใจมาให้ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะ คักบ่ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง นะฮะ นี่ล่ะ
เห็นบ่พ่อนนท์แม่บีจังซี่ได้ออกฮอดอันผาดรถตู้คันละบัก 2-3 ล้านพี่น้อง ซื้อเครื่องเสียงใหม่อีก ตู้ลำพอกลำโพงใส่ สาวน้อยลำเพลินโชว์อีกพุ่นน่ะสองวงเอาโลดพี่น้องเฮ็ดจังได พ่อใหญ่การใช้จังซี่ก็โอ้ยเนาะเบิ่งออกฮอดรถตู้เราก็ได้เดี๋ยวนี้เงินอีหลา ไลฟ์สดนั่นพ่อใหญ่การใช้นั่นสิเข้าล้านแล้วพี่น้อง 900,000 กว่าแล้ว สิเข้าล้านแล้ว บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดดีทำดีกับอีหลาเนาะอยู่เคียงข้างอีหลาตลอดนะฮะ
เอามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะฮะอยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ